เอ้า
นมัสการค่ะ
นมัสการ
นมัสการ
พระ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
อ้าวเจริญพรเจอุผ้าเฮงปะกุนน้ำโจกเสี้ยนหน่อยผ้ารวยโอ้มื้อนี้เว้าถึกเนาะ
อาจารย์ ค่ะ ค่ะมื้อนี้สามสาวเด้อค่ะ
ถือคักบานนี้
อาจารย์มา
บ่บูสามสาวสามสาวสาวสาวน่ะ
ค่ะ ค่ะปกติสิค่ะ
อ่าสาวสาวสาว
วันนี้ให้สิแตกสามตัวบ่จัก
แต่สาม
ย้านแม่น
เว้าบ่ผิด
อืม
ค่ะ
เอาบางหันสองตัวหรือสามตัว
สามสองตัว
บ่
ผิดแต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว
อ๋อจาก
ห้าเก้าศูนย์ค่ะดิ
อ๋อห้าเก้าศูนย์บัดนี้เป็นหกมันมามันออกหกเก้า
มันออกหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์
อ๋อ
อืม
อันบ่ได้มาสองสามเดือนแล้วเด้นี่มาได้มา
อืม
แม่นอยู่บ่เห็นหน้าเที่ย
เออยุงยุงย่างไง
แต่เกอุก็ยังผมก็เห็นนี่คือเที่ยที่สาม
งวดนี้บ่ได้มานำหมู่
อ่า
งวดว่าหั่น
บ่ได้มาบ่ได้ฟังบ่ได้หยังให้ว่า
บ่ได้ไปไส
ปิดตายได้โทรศัพท์
อืมบัดนี้เลขเพิ่นเข้าแซวซะอยู่บัดนี้คนถือ
FC โทรมาก็บ่ได้รับค่ายุ่ง
มันไปไปเรื่อยๆ
อ่า
ครับเพราะว่าปู่เคยบอกว่าจะไปกิน จะไปกินทีละหลายกินทีละน้อย
กินแต่ละคำบ่กินแต่ละคำไปบ่
กินไปเรื่อยๆเพิ่นว่า อืมอย่ายัดคำใหญ่เพิ่นว่า
โอ้ย
อ๋อ
อันผู้ทุนน้อยมันก็บ่ได้กินเที่ยแหล้ว
อืม
ผู้เงินน้อยผู้ทุนน้อยเนาะ
บัดนี้สิได้มาอยู่ดอกบาดนี้ FC ก็ถามอยู่ว่าป้ากุลคือบ่ถ่ายคลิปแหน่ว่าซั่นอ่าโอ้ยเนาะว่าซั่นจักอีหยังแหน่ว่ามัน
บัดนี้พากันมาหยังบัดนี้
ก็
มันมาแต่มาเว้านำมื้อซื่อนี่บ่
ก็อยาก
ต่องวดไปว่าซั่นตัว
ก็ บ่แม่นว่าอยากมาเว้านำเดะก็อยากเว้าอยู่คันมาคันบ่อยากเว้าคือเว้าสิว่าแหมค่ะ
อ๋อก็ไม่เว้านำก็มาเฮ็ดหยังซั่น
อาจารย์
อืม
ก็คือเข้าคักเข้าแหน่แท้ซั้นเดะว่าสิมาแต่มื้อวานนี่ล่ะ
มันบ่คักดอก
แต่ว่า
บ่
แต่ว่า
มาหยังมื้อวานมื้อวานไปสิมีหยัง
ว่าสิมา เอ้า ก็เลขออกก็คิดฮอดแล้วเด้อบู๊
อ๋อโอ
ยคือแตก้คักแตกแน่แต่ผู้ใดแน่น้อรวยเป็นกระสอบก็ว่าอยู่นั่นตั่ว
อืม มันบ่แตกส่ำเขาดอกของเขาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ เอ้า ส่ำไผน้อ
ค่อยเป็นไป
พระอาจารย์ก็มีแต่สองตัว
เขาซ้ำนั่นก็เอาละ
ที่ดอก
ค่ะ สองตัวก็ดีปานนั้นตั่ว
เว้ย อย่าไปหวังมันเถาะสามตัวน่ะ
แต่ว่า
มันยาก
แต่ว่ามันต่องวดตั้งแต่พุ่น
แต่ว่าหลายสำนักอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ เดี๋ยว
สำนักอยู่ตามที่ไป
ต่องวดเนาะ ต่องวดน่ะ อาจารย์เพิ่นให้มา นี่เด้อค่ะ ห้าเก้าศูนย์ค่ะ บาดที่นี่จักจั่งไหนว่าปู่มาขีด เส้นผ่ากลางไอ้เลขศูนย์นี่ไหมค่ะ มันก็เลยแปรเนาะ เจ๊อุ่นนี่ล่ะค่ะ แปร
อืมเลขเพิ่นมีสามตัว คิดไปง่ายๆก็คือห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ห้าเก้าศูนย์
กับแปดห้าเท่านั้นเลขปูพุ่ม
แม่นค่ะเนาะ
อืม
อืม
มาต่องวดเนาะ
ไปเบิ่ง
อืม
ปู่เป็นซี้ซุเที่ยว
ดูมาให้จักบาท อืม
จักแนวไหนปู่เอ้ย จั่งแม่นลูกหลานปึก
งวดนี้มันสัญจรงวดนี้
ค่ะงวดนี้สัญจรบ่ค่ะ
นี่ของอาจารย์ไข่
อืม
DNA เก้าค่ะ
ข่าวลือเหรอ
บ่ข่าวลือหรอกสัญจรอยู่ชัยนาท
DNA เก้าก็ขุนบริมาจ้าเทื่อค่ะ
เอ้าบาด
นี่อ่ะ
สัญจรอยู่ชัยนาท
ค่ะ
อืมงวดสัญจรแฮ่งแม่นได้บาดนี้แต่เก่าว่า
แต่
สัน
ที่ผ่านมา
เก่า
ค่ะ สัญจรส่วนใหญ่ปู่สิมาบัดมื้อสุดท้ายเดะเนาะ
อืม
เข้าเทิงสองตัว
มือแรกมือสุดท้ายจ้องดีๆโลด
บ่
อืม
แม่นบ่
แม่น
บ่
บ่บ่พลาดจักเที่ยนี่แต่พัดนี่มาว่าเลข
อืม
อืมเขาบนเขาล่างพู้นเด้อคันสัญจร
สัญจรนี่ อ่าสัญจรบ่เข้าเทิงเข้าเทิงบนเทิงล่าง
อันนี้เพิ่นบ่อยู่นี่เด้อปู่
แต่เก่า
แน่ เพิ่นไปไสซั้น
จักไปไสมีแต่เพิ่นมาบอกเพิ่นมาให้เราก็ไป
แน่ โอ้ มาแล้วบ่ค่ะ
มาแล้ว
เอ้า
ว้าย คือว่าจั่งซั้น
มาเมื่อเหิงมาเมื่อคืนนี่
สิมาเมื่อคืนนั่นตัว
บ่ว่ามาก่อน
มันสิมาคือสิคือสิมาเดี๋ยวนี้มาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาเขียน
บ่ บ่ ค่ะ ค่ะ
เขียนให้ใส่กล่องมาแบบ
เนี่ย
อันนั้นพุ่นนี้
เขียนใส่กล่องพุ่นน่ะมาบาดนี้
เขียนใส่กันมีกล่องไม่มีแนวอันนั้นมาแบบว่าก็สิเปิดยากบ่ได้เปิดบ่ได้แล้วมัน
อืม
เอิ้นก็เลยเอิ้นพระอาจารย์ลงไปเอาพระอาจารย์ไปเอาซั่นนี้
ลงไปเอา
เอิ้น
เอิ้น
เอิ้นไปเอานะเอิ้นมาเอานี่จังซี่นะก็เลยเอา
อ๋อ
เพิ่นก็ได้ยื่นให้
ค่ะ
มาเปิดเบิ่ง
ค่ะ
เปิดมันมันจะแต่ว่าเพิ่นเว้าแห้งเพิ่นเว้าเป็นคือจังศูนย์ๆนะกูว่ากูให้ตีลงทุกคืออย่างนั้นจังซี่บ่เป็นลักษณะจังซี่นะ
อ๋อ เพิ่น เพิ่นสูน เพิ่นโมโหว่าให้จั่งใดก็บ่ได้
อืม เอ้าเพิ่นว่าจังซี่ลักษณะเพิ่นเอา
ค่ะ อ๋อ
ทุกเที่ยเพิ่นก็บ่เคยจังซี่นะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นเอาให้แล้วก็มาเปิดเบิ่งมันก็เห็นอยู่ว่าหั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบ่ได้อยู่โดดนี่เพิ่นมาให้ปั๊บแล้วก็ให้เฮาเฮาเปิดบ่ได้ก็กูไปก่อนกูฟ้าวว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจังซั่น
อ้าว
อ๋อ
เปิดมานั่นมันก็เห็นเลขกัน305
อืม
ในกล่องน่ะ
อืม
เอาเที่ยวที่แล้ว เอาเดี๋ยวย้อนคืนไปเที่ยวที่แล้วก่อน มาเที่ยวแล้วปู่เอาอิหยังมาให้ก่อนเที่ยวแล้ว
ผู้เขียนเขียนให้โลด
ปู่มาเขียนให้ มาเขียนว่าสูคือปึกแตกรึว่าจั่งใดเกาะ
อืม บ่ล่ะปู่มาเขียนให้39โอ้590
ค่ะ
กับ85โลดว่านั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นก็ฟ้าวไป
แล้วก็บ่สูน
ฟ้าวไปบ่ศูนย์บ่ได้มื้อนี้ต่อมาเพิ่นก็เลยมาเอาหนึ่งมาขีดทับ
อืม นะ เออ เนี่ยของงวดที่แล้ว
แล้ว วันนี้เพิ่นก็ว่าอีกมื้อหนึงก่อนมื้อหนึงกูสิออกกูสิมาน่ะบัดนี้
ของงวดที่แล้วเนาะ
เออนั่นน่ะ
นี่
ก็คือวันที่ก่อนวันศีลเพิ่นจังสิมาน่ะ
ค่ะ
ก่อนมื้อหนึงน่ะ
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาว่าจั่งใด
บ่ว่าให้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็เอิ้นไปเอาจะเอิ้นพระอาจารย์เอิ้นพระอาจารย์ไปเอาของนำเพิ่นจังซี่นะ
เป็นกล่องโลดติเพิ่นเอา
อ๋อค่ะ
อืม
กล่องให้โลดติ
อืม
ค่ะ
นั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นคืองวดที่ผ่านมา
อาจารย์
เออ อันนี้ก็
สำหรับงวดนี้ อาจารย์ว่าปู่เอากล่องมาให้
เอากล้องมาอีกแล้วบ่
เออเลยบัดนี้เพิ่นเพิ่นเขียนไว้เลขไว้แล้วหั่นล่ะบัดนี้เพิ่นได้เอาแบบว่าผลึกไว้จังซี่บ่อยากกันนั่นจังซี่นะเอามาให้ติดไว้อืมเอามาให้
ปิดคือส่งไปรษณีย์นี่บ่ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมสิบ่มีเก่าอีกซะบ่คือมีกล่อง
แบบว่า มันอยู่แล้วสงสัยสิเฮ็ดของซั่นบ่ที่อยู่ในนี่น่ะว่าซั่นเด้เนาะ
อือ
เอา
ก็ได้เอาให้ไปก็มาเปิดเบิ่ง
กล่อง กล่อง
ถ้าเพิ่นยื่นให้เอ้าจังซี่นะเพิ่นเว้าเสียงคือจังนั้นจังซี่นะ
อืมเว้าเว้าคือจั่งสิศูนย์นี่ติ
อื
อืม
ม
เอามาให้มาเปิดเบิ่งก็เป็นเลข305
อ๋อ
สามศูนย์ห้า
เพิ่นฟ้าวไปมันก็เลยบอกว่ากูไปก่อนกูฟ้าวเพิ่นก็ไปจังซี่นะแต่ว่าก่อนบัดนี้เสียงเพิ่นสินำก้นมาอีกนึง
ค่ะ
ตัวใหญ่
ระวังแปดหาระวังหาระวังแปดหาว่าซั่น
อืม
ระวังกันแปดอยู่หน้านี่
อ๋อ
อ๋อ
สินะ
ระวังแปดอยู่หน้า
ระวังแปดอยู่นะ
อืม แต่ว่าเพิ่นเว้าเที่ยเดียว มันซึ่งก็มีตัวว่าแปดหาบ่พี่มันสิเป็นแปดหาหรือแปดอยู่หน้าว่าซั่น
อืม
นั่นน่ะ
สิลงไปท่า
เว้าเว้าเร็วๆแม่นบ่
ฮะ
สิลงไปท่า
ต้องไปถ่ายเนี่ย
ไปหยังหมายถึงว่าไปเอาอยู่ข้างล่างน่ะปู่น่ะ ไปเอาหยังอยู่ข้างล่าง
บ่แม่น
ฟังงงเอาใหม่
โอ้ย
เอากล่องมาให้เป็น305แล้วว่างไหนอีก
กูไปแล้วกูสิไปแล้ว กูฟ้าว
อ๋อค่ะ
พอได้ไปแล้ว แต่ว่ามีเสียงห้องมาบอก
อ๋อห้องมาบอกว่าไหนอีกค่ะ
เออ
ร้องแปดอยู่หน้า
โอ
แปดอยู่หน้าคือแปด้ห้านะ
แปดอยู่หน้า
อืม
สองแปดห้าโอ้สามแปดหน้าติ
เออ แปดอยู่หน้าคือว่าแปดห้า
อืมจักแปดแปดอยู่หน้าคือแปดหานมันมันเพิ่นเว้าเที่ยเดียวของสินะ
เออ เพิ่นเว้าเที่ยเดียวมันเป็นลางๆ
เพิ่นเว้าเทิงเพิ่นศูนย์
อืมเพิ่นไปแล้วนั่นน่ะก็เท่านั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ จังว่างง
เดี๋ยวกูสิมาอีกอยู่มันก็ว่านั่นน่ะ
เออ
โอ้เพิ่นสิมาอีกอยู่
เออสิเพิ่นสิมาอันนี้อยู่ดอกติเพิ่นสิมาเน้นอยู่ดอก
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คือว่าง่ายๆคันว่านั่นมันสิเป็น305บ่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
คันว่าคันว่านั่นคันเฮาตีมันเป็นเป็น805
อืม
อืม
ค่ะ
หรือคือ85ก็มันมันมันเที่ยเดียวมันก็ฟังเป็นจังซี่นะ
อืม
อ๋อ
นั่นน่ะ
เอา เอาไว้หมดนี่ล่ะ
ก็ก็มีโชคก็เขียน 85ไว้นำมันน่ะ
บ่หลายโตดอก อืม
ค่ะ
เอาไว้นำโลด
อืม
แปดห้าคันแบบฟังศูนย์ศูนย์ฟังบ่คักคือแปดห้า
อืม
อืม
คันฟังจังหนึ่งผันว่าคือว่าแปดอยู่หน้าตัวเลขศูนย์
แล้ว ก็สิแม่นตัวสิก็อยู่กับแท่นสามตัวเนาะ
อืมฟังเว้า
ค่ะ
อืม
นี่มันมีปะเป็นปัญหาอยู่เดะ
มีมีปัญหา มีปัญเป็นปัญหาอยู่เดะนี่
ค่ะ
เป็นปัญหาอยู่จักหน่อยอยู่
อืม
เราฟังบ่คัก
เออ คันสิว่าแปดอยู่หน้าจั่งซี้เนาะอืม
เนาะ เนาะล่ะ
ก็สิเป็นแปดจั่งซี้แทน
อืมเพิ่นสิมาเฉลยแล้วแหมเนาะ
เป็นฟังยาก
สาม
คันคันคัน
ยาก
เลข
แม่นนั่นคันแม่นฟังกันบ่ก็เข้าใจ
เลขสามกับเลขแปดมันก็เป็นกันได้
แต่ว่าอั่น นี่สงสัยว่าเลข3กับเลข8มันอันเดียวกันบ่ซั่นดอก
เป็นคนละตัวอยู่แต่ว่าคือเก้ากับหกนี่ล่ะ
ก็นั่นน่ะก็เลยจะมาแทนนั่นบ่เพิ่นจะมาแทนเป็นเอา
เออ
แม่นเพิ่นเสีย
อืม
หรือจะเอาหลักร้อยเป็น8อีกตัวหนึงบ่จังซี่
มาแทน
อา
นะ
อืมเขียนบ่ค่ะอาจารย์
แปด
เขียนหยัง
ให้เขียนบ่เลขแปดอยู่หน้า
ก็แล้วแต่สิเขียนแล้วแต่ว่า
เขียนเขียนไว้สองแถวก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่โชคแกก็เขียน305กับ
แปดศูนย์ห้า
85 เท่านั้นบ่805 ตัวแก
สั้นตั่ว
เอาเราเขียนก็ได้แปดศูนย์
บ่เขียน
ว่าแปดอยู่หน้าปฏิว่าคือบ่คือกัน
ห้า อืม
ปฏิว่า
อันก็บอกก็บอกคือกันนั่นน่ะว่าคือกันหมดนั่นน่ะ
ค่ะ
อืมยามเขียนตืมก็ได้ดอก มันจั่งได้หลาย
อืมอันนี้สัญจรมันนี่ก็เลยบอกว่าจุดนี้ฟ้าวไปลงทุนไปก่อนว่าซั่นดอก
อันนี้เป็นเลขสัญจร
เพราะว่างวด
สัญจรจังหวัดใดคะอาจารย์
ใช่นาทเพราะว่างวดมื้อนึงก็บอกเลยว่าลงปั๊บพากันไปอั่นจับไปก่อนเด้อ
ชัยนาท ค่ะ
งวดมื้อนึงหั่นน่ะบอกจังได๋ลงทุนไปโลดงวดนี้
ค่ะ
บอกบอกแต่ต่องวดพู้นบ่
บอกตั้งแต่ว่าต่องวดพอได้เว้าคลิปต้องบอกเลย
ต่องวด แม่น
อ๋อ
แม่นอยู่ดอกอาจารย์ว่าจั่งซั้นอีหลีนั่นล่ะค่ะ
ลงทุนเลย มันก็เว้าดีตัวไปสิไปว่ามันคนสิว่ามันความจริงเนาะ
แต่ว่า โอ้ยเจะเป็นว่าอยากหัว
สุเทียคันบ่ว่าอั่นอย่าฟ้าวลงทุนเด้อสิได้บอกบ่ได้วางเทียนบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
อันนี้มื้อนั้นบอกหรือมื้อนั้นบอกแล้วบอกว่าไปลงทุนไปเด้อจับไปก่อนว่าซั่น
ค่ะ ให้หาไว้โลดให้ฟ้าวหา เดี๋ยวมันสิหาบ่ได้อีกเดะ
อืม
ว่าซั่นแม่นอยู่อาจารย์ว่าจั่งซั้นอีหลีนั่นน่ะ
อันนี้ก็ ลงไปในไลน์ผมก็บอกว่าลงทุนนี่แหละไปฟ้าวไปจับไว้มันสิอั้นก่อนว่าซั่นดอก
ค่ะ
ซั่นดิ
เนาะ
อืม แต่ว่ามันก็เป็นแค่แนวทางซื่อๆดอกว่า
ค่ะก็บ่ได้ว่ามันสิออกตัวใดดอกเนาะ
อืมก็สิเสียดายก็ยังว่า
ค่ะ
ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้อยู่หั่น
อืม แนวทางแก้จน
อืม
แนวทางปลดหนี้
อืม
อาจารย์บอกไม่ได้ออกตัวนี้นะ แต่ให้ไปหยิบไว้
เอ อ
ค่ะ
จั่งนั้นตั่วเนาะ
ค่ะ อืม ตัวงวดว่างหันก็ออกคักออกแน่โพด มา
ก็ยังว่าของพระอาจารย์มันส่วนมากมันสิเป็นหนึ่งต่องวด สังเกตว่าผู้ใดติดตามแต่ที่แรกอีหลีนี่
ค่ะ
สิต่องวดต่องวดโลดจังซี้
ค่ะ
นั่นล่ะ
แม่น ต่อไปก็
อันกลางๆบ่ปานใดดอก แต่ว่าต่องวดกับ
ค่ะ
สัญจรนี่คือต่อกับท้าย
อืม
แม่น
กับสามมื้อสุดท้ายนี่ล่ะสามมื้อก่อนสิออกนี่
แม่นค่ะ ก็
นั่นล่ะ
เนาะ บางเทื่อก็บุญไผบุญมันเนาะ
อืม
คันมีโชคก็คือได้ แต่ว่าคันผู้จับดีดีน่ะ
อืม
มันเป็นชุดแรกซุเที่ยว เป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะอาจารย์
อืม เอาไปเบิ่งย้อนหลังว่ามันเป็นชุดแรกบ่ดิส่วน
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะแม่น
คลิปอันนั้นฝันต่อฝันต่อแล้วดิ
ก็คืออันต่องวด
อืม
โลดแม่นบ่ขึ้นขึ้นต่องวด
เออที่ถ้าผู้ใดติดตามไปที่แรกอีน่ะ
ค่ะ
นี่ต่องวดต่องวดโลด
ค่ะ
แล้วก็บ่เกินสามมื้อบัดนี้
ค่ะ
พอดีเลขออกน่ะบ่เกินสามมื้อโลด
ค่ะ
นี่นะค่ะ
ติดต่อไปโลดนี่
แคปหน้าจอไปเด้ออืมต่องวดให้แล้ว อาจารย์ไข่
ของปู่อั่นเรียกปู่มาเพิ่นก็มาส่ำนั้นน่ะ
แปดศูนย์ห้า
ค่ะ
สามศูนย์ห้า
บัดนี้ก็รอเท่านั้นแล้วบัดนี้
แปดห้าค่ะ
ค่ะ
อ่ามีส่ำนี้ล่ะปู่ปู่ปู่บอกส่ำนี้ล่ะ
สรุป ค่ะ
อืม
ชัดเจนเนาะค่ะ
อ่า
สรุป อ.ไข่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเนาะค่ะ ต่องวดค่ะ สามศูนย์ห้าค่ะ แล้วก็แปดห้าค่ะ หรือสามอาจสิเป็นแปดก็ได้มันเป็นเลขตัวเดียวกันว่าท่านอาจารย์ว่า
เพราะ
แปดอยู่หน้านะว่าสั่นแล้วอันปูวางสั่นว่าสั่นถึงมันว่าแปดห้าก็บ่จักว่าสั่นค่ะ ก็เลยว่าเอาแปดมาแทนสามก็ได้ แต่ตัวที่ปูบอกอีหลีคือสามศูนย์ห้าเนาะค่ะ
มีเท่านั้น
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
อืมส่ำนั้นล่ะที่ปู่บอก
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
อืม
เน้นค่ะ เน้นแนวทางเท่านั้น
ทางช่องนำเสนอ เพื่อเปลี่ยนแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะคันตัวเลขก็ชัดเจนแล้ว เวลาก็พอแล้วเด้
อืม
แม่น
ก็สิ
เฮาก็สิขอรบกวนอาจารย์
อืม
ขอ
เท่านี้เนาะ
ของสั้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เท่านี้ตั่ว
เท่านี้ตัวค่ะ
ตอนนี้ตัว
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
อ่าสาธุ
ะ
ค่ะ
สาธุ